เปลี่ยนคำดูถูกกลายเป็นแรงกระตุ้น เปิด7คนดังเรียนมาน้อย ประสบความสำเร็จมาก เรียนได้เท่านี้เพราะว่าฐานะทางบ้านทำให้ต้องออกมาทำงาน เลือกเส้นทางของตัวเองจนประสบความสำเร็จในชีวิตครับ พิสูจน์ให้เห็นว่ากว่าจะมีแบบวันนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ คนที่ 7 ทอยธันวา พรสวรรค์มันเรียกร้องตั้งแต่เด็กๆหนุ่มทอยจึงเลือกที่จะทำตามความฝันของตัวเองครับ โดยการ drop เรียนตั้งแต่อายุ 17 เพื่อไปเป็นโปรดิวเซอร์เพลง จากวันนั้นจนถึงวันนี้กลายเป็นศิลปินสุดฮอตไปซะแล้ว มีงานเข้ามาไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียว ที่สำคัญยังหล่อมากๆอีกด้วยครับ คนที่ 6 เสกโลโซ ร็อกสตาร์ชื่อดังของเมืองไทย จบแค่ระดับชั้นมัธยมเท่านั้นครับ กับโกอินเตอร์ได้ไปแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะออกเพลงไหนมาก็ดังทุกเพลง สร้างรายได้มหาศาล ถึงขนาดซื้อบ้านหลังใหญ่ มีรถหรูจอดในคลังอีกหลายคัน พร้อมทั้งต่อยอดธุรกิจกลายเป็นเศรษฐีพันล้านอย่างทุกวันนี้ครับ คนที่ 5 ตั๊กบงกชชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่หลายคนคิดนะครับ โดยเธอนั้นเรียนจบชั้นม.6 และตัดสินใจไม่เรียนต่อมหาวิทยาลัย ออกมาแคสงานหาเลี้ยงครอบครัว ลบคำสบประมาทของบางคน จนมีเงินซื้อบ้านซื้อรถ ดูแลคุณแม่ได้ หลังแต่งงานกับเจ้าสมบุญชัยก็ใช้ชีวิตอย่าง happy มีความสุขครับ คนที่ 4 เป็กกี้ศรีธัญญา ตลกสาวมากความสามารถ เรียนจบชั้นมัธยมปลายเช่นเดียวกันครับ ใช้ชีวิตหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เด็ก ไม่สนคำดูถูกนินทา พยายามทุ่มสุดตัวเพื่อความสุขสบาย จนประสบความสำเร็จครับ ลงทุนซื้อบ้านหรูสนนราคากว่า 25 ล้าน แต่ก็ยังขยันทำงานไม่เปลี่ยนไปเลยครับ คนที่ 3 เท่งเถิดเทิง ตลกคนดังแห่งแก๊งสามช่า อดีตเคยปั่นสามล้อ ครอบครัวมีฐานะยากจนครับ จบการศึกษาแค่ระดับประถม 4 เล่นลิเกอยู่หลายปี ตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพ ใช้เวลานาน 5 ปีกว่าจะได้เล่นตลก โดนสารพัดคำดูถูก แต่ก็ไม่เคยย่อท้อจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ซื้อบ้านในกรุงเทพกว่า 10 ล้าน มีบ้านสวนกว่า 4 ไร่ในต่างจังหวัดอีกด้วยครับ คนที่ 2 สิงโตนำโชค นักร้องหนุ่มมาเซอร์ เจ้าของเพลงฮิตมากมาย จบแค่ชั้นป.6 ครับ ออกจากบ้านไปเล่นดนตรีที่ภูเก็ต ทุ่มเททุกอย่างที่มีจนพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ตัวเองเป็นนักร้องชื่อดังได้อย่างสมใจครับ ตั้งใจเก็บหอมรอมริบซื้อบ้านสุดหรูสไตล์โมเดิร์นหลังใหญ่เรียบหรูน่าอยู่มากสุดๆครับ คนที่ 1 แจ๊สชวนชื่น เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟ กลายเป็นตลกเงินล้านของเมืองไทย แม้จะจบการศึกษาแค่ป.6 ครับ ได้ค่าตัวจากการเล่นตลกครั้งแรกเพียง 100 บาท แต่ก็ผลักดันตัวเองให้ลุกขึ้นสู้ จนประสบความสำเร็จซื้อบ้านสุดหรูมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท คอยอยู่กับครอบครัวแสนน่ารัก อารมณ์ดีกันทั้งบ้านครับ